ตอนนี้กำลัง หุงข้าวอยู่นะครับ เครื่อง หม้อหุงข้าว Philips 3 HD 3038นะครับผม ตอนนี้ผมกำลังหุงข้าวเหนียวอยู่ วิธีการใช้งานก็คือ เตรียมข้าวให้เรียบร้อยใช่ไหมครับผม แล้วก็ กดเมนูหุงเลยแล้วก็กดเมนูหุงหนึ่งครั้ง แล้วก็กดเลือกเมนูที่เราจะใช้งานหนึ่งครั้ง แล้วก็จะกดปุ่มหุงทันทีหุงอีกหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นเมนู รวดเร็วนะครับผม แต่ถ้าเราต้องการ เลือกเมนู เพื่อที่จะเลือกด้านบนเนี่ยครับผม มันจะมีเมนูโจ๊ก เมนูซุป นึ่ง เค้ก อุ่นร้อน ก็ให้เรากดที่เมนูตัวนี้นะครับผม หนึ่งครั้งเพื่อที่จะเลือกว่าเราต้องการหมายเลขอะไร ไฟมันก็จะเลื่อนไปเรื่อย ส่วนตัวนี้เป็นเมนูตั้งเวลานะครับผม เมื่อหุงเสร็จแล้ว ตัวนี้ก็จะ เป็นเมนูเปิดปิดเครื่องแล้วก็อุ่นเองอัตโนมัตินะครับ ใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นฝาด้านบน ยกออกได้ เป็นช่องระบายอากาศ แล้วก็เปิดไว้ ตอนนี้กำลังทดลองอยู่ เดี๋ยว ยังไงหุงเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผม อันนี้ผมหุงข้าวเหนียวใช้เมนูหุง รวดเร็วพิเศษ มาดูกันว่า ข้าวจะสวยงามหรือเปล่า โอเคนะครับผม ครับผม ตอนนี้ข้าวก็หุงเสร็จแล้วนะครับผม เป็นมาดูกัน ผมก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกันนะ มาดูข้าวเหนียวกัน โอ้ น้ำเยอะเลย ก็ ลักษณะเป็นยังไง มันก็เป็นเม็ดนะ ไอตอนที่ผมหุงน่ะ เราก็ แช่ข้าว แช่ข้าวแล้วก็ล้างข้าวทำความสะอาดใช่ไหม แล้วก็เติมน้ำให้มันพอดีกับข้าว แล้วก็ เปิดเครื่อง กดเมนูหุง แล้วก็กดเมนูหุง แล้วก็กดเมนูหุงพิเศษ แล้วก็กดเมนูหุงอีกทีหนึ่ง ข้าวก็ดูนุ่มๆดีนะครับผม อย่างนี้เลยฮะเป็นข้าวเหนียว ก็พอดีฮะ ไม่ได้ติดก้นมากครับ พร้อมทานได้เลยครับ ไอ้รุ่นนี้จะดีมาก ฝาตกซะงั้น ตัวนี้จะดีมากเลยนะครับผม เพราะว่ามันมีหลายเมนูไม่ว่าคุณจะทำเค้กทำโจ๊กทำซุป อุ่นร้อนหุงมาตรฐานหุงเร็วหุงวิเศษ ข้าวอบหม้อดินมันมีให้เลือกเยอะมากนะครับ ก็ตั้งเวลาล่วงหน้าก็ได้ ย้ำอีกทีนะครับตัวนี้เป็นยี่ห้อ Philips รุ่น HD 3038 นะครับผม ส่วนประกอบที่เขาให้มาก็คือมีไม้พายมีหม้อ ฝาก็เป็นลักษณะนี้ ก็มีสายมีคู่มือแต่ว่าคู่มือพอดีผมหาไม่เจอ ก็เลย ถือโอกาสรีวิวใช้งานให้ดูได้เลยให้ดู นี่ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่วางไม้พายหรือเปล่าผมก็ไม่มีซ้ายขวานะครับ มีซ้ายกับขวามีสองช่อง เผื่อท่านใดจะ ต้องการใช้งานหรือยังไม่รู้ก็ เข้ามารับชมได้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณครับที่รับชม